สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ MaNekoHobby กันอีกครั้งนะฮะ ในวันนี้นะครับผมจะมารีวิวง่ายๆของตัว RG Perfect Strike Gundam นะฮะ ตัวนี้นะครับผมก็มีประกอบ ทำสี แล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีพ่น clear แล้วก็ตัดเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วน decal ก็แปะเหมือนกันครับ แต่ว่าเป็น decal แบบน้ำที่ไม่ใช่ของมันนะฮะ ตอนแรกนะครับก็ตั้งใจว่าจะประกอบดิบนะฮะทำสีแค่บางจุดนะฮะ แต่ว่าพอไปหยิบตัวเก่ามานะครับนี่ครับพอหยิบตัวเก่ามานะฮะแล้วก็มานั่งดูนั่งส่องอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเห็นรอยเกตที่ตัดไว้อะมันสีมันเริ่มติดคราบเหลืองนะฮะอย่างเช่นตรงนี้นิดนึงเนี่ยฮะคือมันก็ถ้าไม่สังเกตหรือว่ามองส่องอ่ะมันก็อาจจะมองไม่ค่อยเห็นหรอกนะครับแล้วก็น่องด้านหลังนะครับเนี่ยตรงเนี้ยนะครับจะมีรอยคราบสีเหลืองติดแล้วนิดนึงนะครับก็เลยเนี่ยพอดูไปดูมาเฮ้ย ลองทำสีไปเลยก็แล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าลองสนุกสนุกอะนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีทำสีอะไรไปบ้างนะครับมาเริ่มที่ศีรษะกันนะครับนี่นะฮะก็เอาตัวเก่ามาเทียบด้วยนะฮะตัวเก่าเนี่ยก็คือประกอบดิบตัดเส้นแปะ decal แล้วก็มีแต้มสีในบางจุดนะครับเนี่ยที่หัวนะครับตรงหน้าผากเนี่ยก็ทำเป็นสีส้มนะครับสว่างๆนิดนึงส่วนสีขาวเนี่ยผมก็ทำเป็นสีแบบให้มันดูมืดทึบอีกระดับหนึ่งนะครับก็คือจะพ่น clear สีดำเข้าไปครับแล้วก็สีขาวตามนะฮะส่วน เขาก็ออกเป็นสีเหลืองเลมอนนะครับซึ่งสีเหลืองอันเนี้ยผมมีแค่โทนเดียวผมก็เลย ใช้แบบนี้ไปก่อนนะฮะก็ว่าจะไปซื้อสีเหลืองเพิ่มอยู่นะครับส่วนโครงด้านในนะครับเนี่ยโครงด้านในอันนี้ก็ยังเป็นสูตรเดิมที่ผมทำเป็นประจำก็คือจะใช้สีเงินก่อนแล้วค่อยตามด้วยสีทองนะครับก็จะออกเป็นสีทองอ่อนๆซึ่งดูแล้วก็โอเคสำหรับผมนะครับ เนี่ยลองเทียบกันนะฮะนี่พอทำเป็นโครงในสีทองผมรู้สึกว่าตัวหุ่นมันดูสว่างมากขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ส่วนด้านข้างนะครับด้านข้างตรงนี้ก็ทำเป็นสีเทาเข้มๆอีกระดับหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือด้านหลังนะครับ แล้วก็ตรงหน้าผากนะครับตรงหน้าผากอันนี้ผม แต้มสีนะครับแต้มสีเคลียร์ใสสีฟ้านะครับตรงเซ็นเซอร์ด้านในของมันตรงนี้นะครับ ถัดมาที่ body นะครับตรง body อันนี้ผมก็พยายามแบบ จินตนาการหลายๆสีหาสีที่ว่าโทนมันตัดกันนะฮะก็จะมีทำสีน้ำเงินนะครับน้ำเงินก็จะใช้ของ Mr. Hobby เบอร์ 80 ขวดนี้นะครับแล้วก็สีม่วงนะครับสีม่วงรู้สึกจะเป็นของไกอานะครับแล้วก็สีส้มแบบสว่างอันนึงนะครับแล้วก็สีแดง อันนี้รู้สึกจะเป็นแดงของ นี่ครับ Mr. Color เบอร์ 68 อันนี้นะครับสีส้มก็จะใช้เป็นอันนี้ครับสีส้มที่แบบสว่างเบอร์ 173 อันนี้จะเป็นแบบแนวสะท้อนแสงเลยนะครับแต่ว่าฉีดบางๆครับอันนี้ถ้าผมจะไม่ผิดผมก็จะลองพื้นเป็นสีดำไปก่อนนะครับมันก็เลยดู soft ลงมานะฮะแล้วก็อันนี้ด้านข้างนะครับอันนี้ก็ด้านหลังนะครับ ที่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวเปิดของเก่าก่อนนี่นะครับของเดิมนะฮะตรง body ด้านซ้ายกับด้านขวาเนี่ยมันจะเป็นสีน้ำเงินหมดเลยใช่ไหมครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันครับแต่ว่าอันนี้ผมทำเป็นสีทองแดงนะครับสีทองแดงอันนี้เนี่ยก็จะใช้ของ Mr. Color ขวดนี้นะครับ เบอร์ 10นะครับแต่ว่าพอพ่นแล้วเนี่ยผมว่ามันออกเป็น rose gold ซะมากกว่านะครับก็คือสีมันจะไม่ได้ทองแดงแบบเข้มอะนะครับลองเปรียบเทียบกันนะครับตรงกลางอันนี้เนี่ยเป็นสี silver นะครับสี silver ขวดนี้ นะครับ Super Silver ที่ผมใช้เป็นประจำนะครับผสมกับสีทอง เบอร์ 9 อันนี้นะครับทำแล้วเนี่ยมันก็จะได้เป็นสีทองอ่อนๆใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นเบอร์ 10 อันนี้นะครับสีทองแดงนะครับซึ่งดูแล้ว ผมว่าผมชอบนะสีทองแดงแบบนี้นะครับคือมันไม่เข้มเกินไปแล้วก็ไม่จืดเกินไปมันดูแบบกลางๆเลยอะนะฮะถัดมาดูที่ขากันบ้างนะครับก็จะมี3สีหลักๆนะครับก็จะมีสีเทานะครับสีขาวแล้วก็สีที่ทำเป็นเงินกับทองผสมกันนะครับก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะ จุดขยับที่ขาเนี่ยก็ขยับได้ตามมาตรฐานของ RG นะฮะนี่ฮะขยับได้โค้งก้มขนาดนี้เลยนะครับค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะฮะถัดมาครับมาดูที่ฝ่าเท้ากันนะฮะโทนสีก็จะเริ่มเดิมๆแล้ววนกลับมาอะไรเงี้ยนะครับก็จะมีตรงเนี้ยสีส้มตรงนี้นะครับของเดิมเนี่ยมันจะเป็นสีแดงนี่ครับ ค่อนข้างที่จะดูสว่างอยู่ผมก็อยากได้โทนแบบเข้มนิดนึงนะครับก็เลยพ่นสีดำแล้วก็ตามด้วยสีส้มนะครับมันก็เลยดูแบบ แก่ๆนิดนึงนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับด้านล่างตรงนี้เนี่ยของเดิมมันก็จะเป็นสีแดง part เดียวกันใช่ไหมครับชิ้นส่วนเดียวกัน กับตรง part ชิ้นนี้ที่ว่าเป็นไอพ่นตรงนี้ผมทำเป็นสีทองส่วนฝ่าเท้าก็ทำเป็นสีดำนะครับถัดมาที่หัวไหล่นะครับก็จะทำเป็นสีขาวแล้วก็ตรงโครงในก็จะเป็นสีเงินกับทองผสมกันให้ดูเป็นสีโลหะนะครับที่แขนเนี่ยก็คล้ายๆกับขานะครับก็จะมี3โทนก็คือสีเทาสีเงินสีโลหะแล้วก็สีขาวนะครับนี่ฮะ พอทำแบบนี้ปุ๊บก็ดู <laughs> โอเคไหมผมว่าโอเคนะผมชอบอยู่นะแบบนี้นะครับแล้วก็เวลาขยับก็จะเห็นโครงข้างในที่ว่าเป็น part สีเงินกับทองผสมกันด้านในนะครับนี่ ส่วน part มือเนี่ยก็จะมี3แบบนะครับแบบแรกก็คือกำมือนะครับอันนี้ก็คือไม่สามารถใส่อะไรได้เลยกำมือเฉยๆนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ยผมทำเป็นสีเงินนะครับซึ่ง ตอนนี้ผมก็ยังลังเลอยู่ว่าจะเอาไปทำสีดำดีไหมเพราะว่าดูแล้วสีเงินมันไม่ค่อยสวยอะนะครับอันนี้ก็จะเป็นเดิมๆก็คือที่ว่าเป็นมาจาก part B แผง B นะครับที่ว่าเป็นนิ้วขยับได้ของ Advancer Joint นะครับนี่ฮะสามารถขยับได้อันนี้จะเป็นโทนสีดำอยู่นะครับ ส่วนอันนี้ ก็เอาไว้จับพวกอาวุธนะครับเนี่ยฮะก็จะเป็นสีเงินซึ่งดูแล้วยังรู้สึกแอบขัดใจเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับลังเลอยู่ว่าจะเอาไปแก้ทำเป็นสีดำดีไหมนะฮะแล้วก็กระโปรงนะฮะกระโปรงก็หลักๆจะเป็นสีขาวด้านหน้านะครับแล้วก็จะมีสีเงินสีออกทองแดงนะครับส่วนตรงเป้าตรงนี้ทำเป็นสีม่วงนะครับส่วนด้านหลังนะครับตรงกระโปรงหลังเนี่ยทำเป็นสีเทานะครับส่วนตรงช่องไอพ่น ด้านนอกทำเป็นสีดำครับแล้วก็ด้านในเป็นสีทองแดงส่วนที่เก็บดาบพับเนี่ยข้างบนตรงนี้ก็จะเป็นสีเทาสีดำด้านข้างก็จะเป็นสีขาวส่วนตรงกลางตรงนี้ทำเป็นสีทองเข้มๆนิดนึงนะฮะถัดมาครับเรามาดูที่โล่กันบ้างนะฮะก็จะเป็นสีแดงสีเหลืองแล้วก็มีทำสีดำด้านบนตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ทำเป็นสีออกทองเข้มนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราเทียบกับของเดิมดูนี่ครับอันนี้คือของเดิมด้านขวานะครับโทนสีก็แตกต่างชัดเจนเลยนะฮะ แล้วก็ด้านหลังแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยครับปล่อยเดิมๆดีกว่านะครับไม่ได้ตัดเส้นด้วยนะครับส่วนของเดิมเนี่ยก็จะมีตัดเส้นแล้วก็แปะสติกเกอร์ที่เป็นฟอยล์นะครับก็จะดูสวยวิบวับนิดนึงนะครับของเก่านะครับส่วนของใหม่ขี้เกียจละ <laughs> ด้านในก็เลยปล่อยโล่งๆแบบนี้นะครับ ถัดมา beam rifle นะครับก่อนอื่นมาดูของเดิมก่อน <laughs> ของเดิมเนี่ยมันจะเป็นสีดำสีหลักของมันคือสีดำนะครับแล้วก็ด้านบนจะออกเป็นสีเทาอ่อนๆใช่ไหมฮะทีนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้จะทำสีอะไรดีนะครับ มาดูของที่ทำสีกันนะครับ ก็จะมีอันนี้เป็นสีเดิมสีดำใช่ไหมแต่ว่าผมอะพ่นสี super silver เข้าไปครับนี่ฮะเบอร์159นะฮะก็เลยออกมาดูมีเหมือนเป็นเกล็ดเพชรนะครับส่วนด้านหน้านะด้านหน้าตรงกระบอกปืนตรงเนี้ยนะ ก็มีสี 3 สีนะครับสีเงินสีทองแล้วก็สีดำให้มันดูเป็นเขม่าปืนนะครับตรงชิ้นส่วนด้านบนตรงนี้ทำเป็นสีออกเป็นทองแดงนะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรดีนะฮะคือนึกจินตนาการไม่ออกละตรงเนี้ยนะฮะแล้วก็ด้านในตรงเซ็นเซอร์เคลียร์ใสนะครับเคลียร์ใสอันนี้นะครับก็ทำเป็นสีฟ้าเช่นเดียวกับตรงหน้าผากของหัวของหุ่นนะครับของเดิมอันนี้ผมไม่ได้ทำไว้นะของเดิมจะเป็นสีขาวถัดมามาดูชุดดาบกันบ้างนะครับชุดดาบเนี่ยเดิมๆจะเป็นสีฟ้า อ่อนๆนะครับแต่อันนี้ผมทำเป็นสีฟ้าเข้มเลยนะครับใบมีดก็ทำเป็นสีขาวแต่ว่าที่ปลายมีดเนี่ยทำเป็นสีทองอ่อนๆผสมกับเงินนะครับแล้วก็ที่ด้ามจับนะครับด้ามจับอ่ะมันเป็นสี ดำมั้งอันนี้เป็นสีดำส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นสีขาวนะครับซึ่งตอนนั้นอ่ะผมหยิบหุ่น figure คราวมาใช่ไหม Final 7นะครับไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นสีดำผมว่าเฮ้ยสีดำมันน่าจะสวยนะผมก็เลยเอาไอเดียของดาบไอ้คราวมาใช้ตรงนี้ครับ <laughs> อ่ะแล้วก็ ตรงนี้ที่ว่าเป็นท่อพลังงานท่อพลังงานก็ทำเป็นสี super silver กับสีทองผสมกันนะครับ ตรงนี้สามารถเปิดได้นี่ครับก็เอาไว้ติดตั้ง กับตัวหุ่นนะครับถัดมาชิ้นนี้นะครับที่เป็นปืนตะขอนะครับสามารถถอดตรงนี้ได้ นี่ฮะก็จะเป็นปืนตะขอตรงนี้เนี่ยก็ทำสีหมดเลยนะฮะ สีเดิมมันเป็นสีฟ้าอ่อนๆนะครับก็ทำเป็นสี ฟ้าเข้มสีน้ำเงินเข้มนะครับแล้วก็มีสีม่วงสีตรงนี้ก็คล้ายๆเป็นช่องระบายผมก็ทำเป็นสีทองนะครับตรงนี้ก็บังพ่นทำเป็นสีทองแล้วก็ ตรงนี้นะครับทำเป็นสีดำสีเงินอะไรเงี้ยทำให้ดูเป็นคราบเขม่าแล้วก็ตรงนี้ก็ทำเป็นสีทองนะฮะเดิมๆคือสีน้ำเงินมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะแล้วก็อันนี้ด้านหลังนี่ครับแล้วก็พอถอดออกมาเนี่ย เราก็เอาสายไฟหรือสายเคเบิลที่เขาให้มาเนี่ยเส้นนี้นะครับเอามาติดแบบนี้ แล้วก็เอามาติดที่ปลาย เหมือนปล่อยตะขอออกไป แล้วก็ถัดมานะครับชิ้นนี้เนี่ยที่เอาไว้ติดตรงหัวไหล่ที่ว่าเป็นบูมเมอแรงนะครับอันนี้ก็ไม่รู้คิดอะไรครับทำเป็น two-tone <laughs> ตรงนี้นะครับรองพื้นสีเงินไปก่อนมั้งรอบนึงนะฮะแล้วก็สีม่วงตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านปลายออกเนี่ยทำเป็นสีฟ้านะครับก็ได้เป็น two-tone มาเลยนะฮะส่วนที่เกาะด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นสีน้ำเงินขอบนอกส่วน ด้านในจะเป็นสีฟ้านะครับส่วน2ชิ้นนี้เนี่ยเอาไว้เสริมเกาะตรงหัวไหล่ของหุ่นนะครับก็จะทำเป็นสีน้ำเงินเข้มแล้วก็ตรง ช่องท่อพลังงานก็ทำเป็นสีทองนะครับแล้วก็ช่องระบายอากาศด้านนอกตรงนี้ก็ทำเป็นสีทองอ่อนๆด้วยนะครับแล้วก็ด้านข้างทำเป็นสีดำนะฮะให้มันดูตัดกันนิดนึงนะครับมานะครับชุด launcher ของมันหรือปืนใหญ่นะครับอันนี้เนี่ยไม่อยากซูมให้ดูเลยเดี๋ยวตำหนิเพียบเลยนะฮะสีที่ใช้นะครับก็จะมีประมาณ2สีหลักๆก่อนก็แล้วกันสีด้านนอกตรงนี้ก่อนด้านตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็นสี metallic สีเขียวนะครับก็จะเป็นของ Mr. Color เบอร์57ขวดนี้นะครับจะเป็นสี metallic นะครับ blue green นะครับก็จะออกเป็นสี ฟ้าแล้วก็ผสมกับสีเขียวนะครับส่วนด้านนอกที่ว่าสีเขียวเข้มเนี่ยผมก็จะใช้ของไกอาเบอร์013ขวดนี้นะครับก็จะค่อนข้างที่จะเข้มระดับหนึ่งนะครับซึ่งของเดิมเนี่ยแผง runner ชิ้นนี้เนี่ยมันเป็นสีเขียวเข้มครับซึ่งผมดูแล้วมันก็แอบขัดใจ มากๆเลยนะครับซึ่งดูแล้วมันไม่สวยอ่ะส่วนตรงช่องระบายเนี่ยมันก็จะเป็น part สีดำแยกต่างหากมาก็ทำเป็นสีเงินสีทองผสมให้มันดูแบบเป็นโลหะเข้ามานะครับส่วนตรงนี้เนี่ยผมก็ใช้วิธีบังพ่นเอานะครับก็ทำเป็นสีทองนะครับปากกระบอกปืนเนี่ยที่ว่าเป็นท่อพลังงานตรงนี้เนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่า มีสีทองเลอะหรือหลุดออกมาขอบนอกนะครับก็คือการบังพ่นของผมเนี่ยยังห่วยอยู่ต้องบอกเลยว่ายังห่วยอยู่นะครับลองมาดูมุมนี้กันนิดนึงเนี่ยจะเห็นเลยว่าการบังพ่นสีของผมเนี่ยยังไม่ดีพอนะครับแล้วก็พยายามจะแก้ครับโดยที่เอาพู่กันแล้วก็แต้มสีแล้วก็ปาดเบาๆแต่พอปาดไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นเป็นรอยด่างเห็นเลยใช่ไหมฮะว่าความสว่างเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับคือก็เลยเฮ้ยกูไม่แก้ละถ้าแก้เดี๋ยวยิ่งเละ <laughs> ก็เลยออกมาแบบนี้เลยนะครับก็เลยไม่อยากให้เห็นด้านในนะเห็นแล้วรู้สึกอาย <laughs> นะฮะแต่ทุกคนต้องมีแบบนี้แหละเนอะการเริ่มต้นของการทำสีก็ต้องมีแบบมีจุดด่างพร้อยกันบ้างอะนะฮะอันนี้พูดปลอบใจตัวเองนะครับส่วนชิ้นนี้นะครับก็เอาไว้ติดที่หัวไหล่ตัวหุ่นอีกด้านหนึ่งนะครับก็ทำสีคล้ายๆกับตัวปืนใหญ่ของมันตัว launcher นะฮะก็จะเป็นโทนสีเขียวนะครับ อ๋ออันนี้นิดนึงครับตรงนี้เนี่ยผมทำสีเขียว2โทนนะครับแต่ดูจากตรงนี้แล้วถ้าเห็นแสงอาจจะไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับคือที่ปลายด้านเนี้ย จะดูเข้มกว่านิดนึงครับนะตรงนี้จะดูเข้มส่วนด้านตรงนี้เนี่ยจะดูอ่อนนิดนึงนะครับเดี๋ยวลองดูนะ เห็นไหม <laughs> อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับเพราะว่าแสงมันสะท้อนเข้าไปด้วยนะครับส่วน ชิ้นนี้เนี่ยตอนแรกมันเป็นสีดำนะครับผมก็ทำเป็นโทนสีทองกับสีเงินนะครับให้ดูแบบเหมือนแบบเป็นรอยคราบเขม่าอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็ทำเป็นสีทองแดงนะครับให้มันดูตัดกันนิดนึงนะครับแล้วก็ช่องด้านในตรงนี้นะครับตอนแรกมันเป็นสีเลือดหมูมั้งผมก็เลยทำเป็นออกสีส้มเข้มๆนะครับสีส้มเข้มๆนะฮะ ก็น่าจะครบหมดแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ด้วยตรงนี้ก็เช่นเดียวกันครับคล้ายๆเป็นช่องจรวดมั้งนะฮะก็ทำเป็นสีส้มอ่อนๆนะครับตอนแรกมันเป็นสีเลือดหมูครับซึ่งดูแล้วมันเข้มเกินไปอ่ะนะฮะก็เลยเปลี่ยนสีแม่งเลย ถัดมาครับที่ backpack นะครับหรือชุด Air Strike นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นแผง runner ชุดใหม่มาเลยนะครับซึ่งความแตกต่างเนี่ยก็จะมีตรงนี้นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นสีดำแต่วันนี้ผมทำสีนะก็คืออันนี้เนี่ยมันจะดูยาวมากขึ้นแล้วก็ตรง part สีขาวก็เช่นเดียวกันครับก็จะดูยาวขึ้นนี่ฮะจะเห็นคล้ายๆแบบมีหางเสือซึ่งยาวขึ้นมาอย่างมากเลยอันนี้ผมก็ทำเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูของเดิมกันก่อน อันนี้จะเป็นของเดิมนี่ฮะของเดิมค่อนข้างที่จะแบบสั้นๆใช่ไหมแต่พอของ Perfect Strike เนี่ยมันจะยาวทันทีเลยเนี่ยนะครับเดี๋ยวเปรียบเทียบกันนี่ครับ ส่วนที่ด้านหลังนะครับก็จะเป็นชุดแบตเตอรี่ของมันก็จะมี 1 2 3 4 4 ก้อนนะครับแล้วก็ตรงนี้ทำเป็นสีเงินกับทองนะครับส่วนตรงนี้แบตเตอรี่ทำเป็นสีขาวแบบขุ่นเข้มขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงข้างในตรงนี้เนี่ยผมทำเป็นสีทองนะครับเนี่ยพอทำเป็นสีทองปุ๊บเนี่ยมันสว่างขึ้นมาจริงๆเลยผมว่าโอเคเลยแหละส่วนที่ปีกของมันเนี่ยอันนี้ผมก็ทำ2สีนะ ไม่รู้ว่าจะดูออกหรือเปล่านะครับก็จะมีสีแดงขอบนอกสีแดงขอบนอกจะดูเข้มนิดนึงครับแล้วก็ส่วนด้านในเนี่ยจะเป็นสีส้มซึ่งดูแล้วจะสว่างขึ้นมานิดนึงมั้งชิ้นนี้น่าจะเห็นมากขึ้นนะสีส้มกับสีแดงนะฮะอันนี้เอาไว้ติดที่ Air Strike นะครับเนี่ยพอด้านในทำเป็นสีเงินสีทองแล้วสว่างขึ้นมาทันทีเลยนะฮะแล้วก็สีชิ้นนี้นะครับอันนี้ผมเดิมๆเลยไม่ได้ตัดเส้นหรือว่าทำสีนะครับคือขี้เกียจแล้วแหละเปรียบเทียบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะตัวด้านซ้ายคือที่ประกอบไว้นานแล้วประกอบดิบตัดเส้นแปะ decal แล้วก็พ่น clear นะครับส่วนทางขวาก็คือตัวใหม่ล่าสุดที่ผมทำตอนนี้นะครับทำสีเกือบทั้งตัวนะครับเปรียบเทียบกันให้เห็นจะๆกันไปเลยนะครับพูดถึง decal หรือสติกเกอร์เนี่ยผมก็ไม่ได้ใช้ที่เขาให้มาเลยนะครับเนี่ยฮะ อันนี้คือของเดิมเอ้ยไม่ใช่ของเดิมของใหม่ที่เขาให้มาเนี่ย ไม่ได้ใช้เลยนะครับก็เก็บไว้ก็แล้วกัน <laughs> แล้วก็อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งครับไอเดียโทนสีครั้งนี้เนี่ยก็มาจากตัว Metal Build Strike Gundam นะครับพี่เบิ้มตัวกลางตัวนี้นะครับก็พยายาม ดูรูปดูภาพที่เคยถ่ายไว้แล้วก็ตัว Metal Build Strike Gundam ผมก็ทำรีวิวไว้แล้วนะฮะก็เลยเฮ้ย ไหนๆก็จะทำสีแล้วเราจะโทนสีไหนดีอะไรเงี้ยนะครับก็เลยหยิบตัว Metal Build Strike Gundam เนี่ยเอามาดูครับแล้วก็คิดไอเดียทำสีอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูแล้วก็ คล้ายๆกันหรือเปล่าก็มาพูดคุยกันได้นะฮะอ่ะโอเคเอา2ตัวนี้ออกไปนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำรีวิว2ตัวนี้ถัดมานะครับเราจะมาติดอุปกรณ์ทำให้เป็น Perfect Strike นะครับก็เริ่มที่ ตัวชุด SWOT ก่อนกันแล้วกันนะชุด SWOT นะครับอันนี้ก็มาติดที่ตรงนี้ นี่ฮะที่หัวไหล่แบบนี้นะครับ อันนี้ผมก็ดูคู่มือไปด้วยนะฮะแล้วก็ ชิ้นนี้นี่ครับเอามาติด ล็อกตรงนี้ คิดว่าถ้าติดแล้วก็คงจะไม่ถอดแล้วอะนะฮะถอดเข้าถอดออกเดี๋ยวสีถลอกด้วยอะไรเงี้ยนะ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง สลับด้านครับหัวไหล่ด้านซ้ายเสร็จสมบูรณ์แบบแล้วนะฮะนี่ครับ ชิ้นต่อมานะครับก็คือชุดที่ว่าเป็นตัวตะขอเอามาติดที่ตรงนี้ครับที่ข้อศอกนะฮะ โอเคเรียบร้อยครับ ต่อมาก็ ชุดแพ็คของ Launcher Strike นะครับ เราต้องเปิดหัวไหล่ตรงนี้ขึ้นมานิดนึงนะครับนี่ฮะโอเคเปิดออกมาละเพื่อที่จะใส่ชิ้นส่วน part นี้นี่ฮะ ใส่เข้าไป ก็ ค่อยๆยัดก็แล้วกันนะ พอติดตั้งเสร็จแล้วนะครับก็เอาชุดปืนของมันที่ติดหัวไหล่เนี่ยชุดนี้นะครับเนี่ยมันจะมีช่องสี่เหลี่ยมให้เราเอามาติดครับ ก็ประกบเข้าไป เรียบร้อยครับนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไม่ยากนะ แล้วก็สุดท้ายครับเราก็จะเอาชุด backpack มาติดที่ด้านหลังหุ่นนะฮะ ก็ประกบเข้าไปแบบนี้ ได้เลยนะครับก็โอเคไม่ชนกันนะเช็คให้ดี โอเคเรียบร้อยแล้วครับเสร็จคิดว่าเสร็จแล้ว ถ้าผมปล่อย ล้มเลยครับ backpack มันหนักครับตัวหุ่นต้องมีฐานตั้งนะครับยืนไม่ไหวครับโอเค โอ้ขารับน้ำหนักไม่ได้ด้วย นี่ฮะเดี๋ยวลองดูนะ นี่ฮะที่ขานะครับ เอ็นทันทีเลยหัวเข่ารับน้ำหนักไม่ไหวครับนะเอ็นไปด้านหลัง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ RG Perfect Strike Gundam นะฮะตัวนี้นะครับก็มันไม่สามารถยืนได้นะครับเพราะว่าชุด backpack ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะใหญ่อลังการนะฮะมีตัวดาบแล้วก็ Launcher Strike นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะเอามาตั้งท่าอะไรเงี้ยเราต้องติดตั้ง Action Base นะครับก็คือเขาให้มาแบบนี้นะครับแต่ดูแล้วก็งองแงงก้องแก๊งนิดนึงนะฮะ ดูแล้วเป็นยังไงครับจ้าบป่ะ นะฮะดูแล้วผมคิดว่าสวยอยู่นะ <laughs> อวยตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็น RG ตัวแรกที่ทำสีไปประมาณ 90% นะครับก็ขออวยตัวเองนิดนึงว่าเฮ้ยสวยว่ะ <laughs> อันนี้นะครับผมก็ลองให้มันจับอาวุธดูนะครับโอเคมือทางขวาเนี่ยก็จับดาบได้แต่กว่าจะจับได้ก็ใช้เวลาอยู่ก็คือต้องถอด part มือออกมาเลยนะครับถอดออกมาง่ายกว่าแล้วก็ค่อยเอาตัวเขี้ยวที่ไว้ล็อกกับ มือเนี่ยจากดาบมาล็อกที่มือแล้วก็ค่อยติดกลับไปใหม่นะฮะที่แขนเนี่ยก็ยังรับน้ำหนักของตัวดาบได้นะครับส่วนตรงปืน launcher นะครับค่อนข้างที่จะยากจะบอกว่ายากเลยก็ได้นะฮะก็คืออันดับแรกเราต้องปรับที่แกนตรงนี้ก่อนครับเนี่ยแกนตรงนี้นะครับตอนแรกมันเป็นแนวตั้งขึ้นไปเราต้องหมุนให้มันลงมาข้างล่างแบบนี้ครับแล้วก็อันดับ2นะครับปรับมาด้านหน้าครับเนี่ย เพื่อที่จะให้ปืนตัว Launcher Strike เนี่ยมันมาด้านหน้าแบบนี้นะครับพอมาด้านหน้าเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมานั่งถอดชิ้นส่วนที่ด้ามจับตรงนี้เนี่ยฮะต้องถอดออกมานะครับเพื่อที่จะเอามาจับแล้วลองดูสิ <laughs> คือตอนนี้เนี่ยอันนี้จะบอกว่าผมโพสท่าได้ห่วยมากก่อนนะตอนนี้นะครับต้องมานั่งปรับแขนตรงนี้อีกอะนะครับปรับแขนตรงนี้เพื่อ ให้มาจับที่ตัวปืนซึ่งผมดูแล้วโอ้โหลำบากอะนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าผมอะทำสีไว้ด้วยนะครับก็ ขอไม่โพสท่า action ก็แล้วกันนะครับขอยืนแบบโง่ๆเนี่ยยืนแบบโง่ๆแบบนี้เลยอะนะฮะแล้วก็ decal ที่ติดไว้เนี่ยก็จะมีติดนิดติดหน่อยก็จริงนะฮะแต่ว่ากลัวแบบสัมผัสแล้วคราบนิ้วมันของเราเนี่ยไปโดนพวกนี้แล้วก็อาจจะทำให้มันหลุดได้นะฮะ โอเคก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับไม่ได้เน้น action นะเรามาสรุปง่ายๆกันเลยก็แล้วกันนะฮะคือตัว RG Perfect Strike Gundam ตัวนี้เนี่ย ถ้าเอามายืนเฉยๆผมว่าเฮ้ยมันสวยแล้วแหละมันเท่เลยอะนะครับคืออาวุธชุด backpack อลังการงานสร้างมาจ้าบเลยนะฮะแต่ว่าข้อเสียก็แน่นอนครับก็คือเรื่องของการ รับน้ำหนักของชุด backpack เนี่ยมันรับน้ำหนักไม่ค่อยไหวต้องมี action base หรือฐานนะครับแต่ว่าโอเคตัวนี้เขาก็ให้มานะครับเราสามารถเอามายืนได้แต่ว่ามันอาจจะ ง่อยนิดนึงนะครับมันอาจดูง่อยนิดนึงเพราะฉะนั้นเราต้องจัดให้ดีก่อนแล้วค่อยเอามาวางไม่งั้นมันล้มได้นะฮะ ส่วนการจัดท่า action นะครับในมุมมองของผมเนี่ยคิดว่าเล่นยากนิดนึงนะฮะใครที่จะลองปรับท่า action อะไรเงี้ยก็ค่อยๆปรับนะฮะค่อยๆปรับดูก็แล้วกันนะผมคิดว่ามันยากอยู่นะฮะโอเคนะครับก็ตัวนี้ใครที่เป็นแฟน Strike Gundam นะครับซื้อไว้ก็ไม่เสียหายแต่ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น P-Bandai ใช่ไหมราคาค่อนข้างที่จะ ไม่นิ่งนะครับถ้าของเขา restock มาราคาก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ต้นๆนะครับแต่ถ้าช่วงไหนที่ขาดตลาดหรือว่าเริ่มหายากแล้วเนี่ยราคาก็อาจจะมีกระโดดไปเกือบ 3,000 บาทนะครับค่อนข้างที่จะสูงพอประมาณนะฮะถ้ามัน re มาบ่อยๆก็ดีนะฮะแต่ถ้าไม่ re ราคาก็อาจจะมีขยับขึ้นนะครับแต่ถ้าจะซื้อแยกเนี่ยก็ซื้อเป็นตัว Air Strike นะครับ Air Strike RG ก็อยู่ที่ประมาณ 900 ปลายๆถึงพันต้นๆ ส่วนตัวยาน Sky Grasper เนี่ยนะครับก็อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ ตัวยานผมยังไม่มีนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะซื้อเอามาทำรีวิวก็แล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามารับชมกันนะครับ หากข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในคลิปถัดไปกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมเพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางเราด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอในคลิปถัดไปกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย